ขายต้องทำดีๆนะคะทุกคน อันนี้คือเราทำกินเล่นนะคะ ทำกิน เข้าใจไหม ฉันทำกิน อย่ามาถามซื้อนะ ไม่ขายนะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เกสิพาพี่น้องมาเฮ็ดกะหรี่ปั๊บกินเด้อค่ะ ค่ะ มาเฮ็ดกินนำกันค่ะ ก่อนสิไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเก๋นี่ด้วยค่ะพี่น้อง มาค่ะ มาลงมือกันเลย มีอะไรมั่ง มาค่ะ ทำแป้งข้างนอกก่อนนะคะ ทำแป้งข้างนอกก่อน เพราะมันต้องทำสองแป้งเนาะ อันนี้เราก็มีทำไส้ไปแล้วนะคะทุกคน มันได้ประมาณ 30 33 ชิ้น แต่เก๋จะลองดู อันนี้แป้งประมาณ เก๋ใช้แบบวิธีการกะเอาเลย พี่น้องเก๋กะเอาเลย แป้งกะบานะ กะบา ก็เลยมา คำว่าฮักมันยอมทุกอย่างอีหลีระสู เกลือ ใส่ลงไปพี่น้อง น้ำตาล โอ้ เก๋กะเอาพี่น้อง เฮ็ดกินเองค่ะ บ่ได้เฮ็ดขายเด้อค่ะเด้อ อันนี้เป็นแบบกะ ไม่ได้เฮ็ดสอนเด้อพี่น้อง เฮ็ดกิน เฮ็ดกินนะคะ อันนี้น้ำมันพืชเด้อค่ะ อันนี้ใส่น้ำนะคะ น้ำเขาจะฝ่าเอาลงไปหลายเด้อพี่น้อง ค่อยเอาลงก่อน น้ำกับน้ำมันพืชพอกันก่อน แล้วถ้าแป้งออกมาเป็นแบบใดเขาก็จังค่อยๆเติมลงไปเรื่อยๆนะคะเด้อ มื้อนี้ล้างแล้วเด้อค่ะพี่น้อง เขาก็ค่อยนวดไปค่ะ เฮ็ดไว้ค่ะพี่น้อง ทำไว้ใส่กระปุกไว้กินเอง ก็นวดไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเขารู้สึกว่ามันแห้งจักหน่อยมันเป็นอย่างไงเขาก็เติมน้ำได้ค่ะพี่น้องค่ะ เติมไปเรื่อยๆ เพิ่มก่อน เพราะว่าเก๋เป็น ตรงนี้ตักตายตัว แป้งได้ก็คือได้ค่ะ เพราะว่าแป้งเราไม่ได้ตวงเมื่อกี้ เก๋ก็ไอ้นี่ เขาก็นวดไปค่ะพี่น้อง ง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ อันนี้เราใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะทุกคนค่ะ เก๋ใช้ยี่ห้อนี้นะ ซื้อมาถุงละ 30 บาทจ้ะ ไม่รู้หม่องอื่นขายยังไงไม่รู้ เก๋ซื้อมา 30 บาท อันนี้แป้งชั้นนอกนะคะ แห้งบ่เนาะ กระโดดไปเรื่อยค่ะ ได้แล้วค่ะ ได้แล้วจ้า แล้วเราก็จะพักแป้งไว้นะคะ ประมาณสัก 20 นาทีนะ หรือครึ่งชั่วโมงก็ได้นะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวมานวดแป้งชั้นในกันนะคะ จะประมาณนี้ เดี๋ยวก็เอาใส่ถุงไว้ ถ้าเป็นน้ำตาลทรายแดงแป้งก็จะเป็นสีเข้มๆหน่อยอย่างเงี้ยค่ะทุกคน เอาพักไว้นะคะ ต่อไปก็จะมาแป้งชั้นในนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไป ก็คลุกเคล้าค่ะ แล้วก็คนๆๆค่ะพี่น้อง แล้วก็นวดไปเรื่อยๆนะคะ เนื้อแป้งมันจะคล้ายๆเนื้อทรายเนาะ มันจะละเอียด เนื้อชั้นในมันก็จะไม่เหมือนชั้นนอกนะคะ ทุกคนค่ะ มันเป็นอย่างเงี้ย ก็จะเป็นแบบทรายๆค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปแบ่งแป้งกันนะคะ อันนี้ชั้นนอก อันนี้ชั้นในนะคะ หัวใจติดดิน สวมกางเกงยีนเก่าๆ ใส่เสื้อตัวร้อยเก่าๆ <laughs> จะอดหรืออิ่ม เราจะยิ้มให้กัน อ้ายให้คำยืนยัน ตั้งแต่วันเราสองของใจ สวรรค์ลิขิตให้ชีวิตน้อง <laughs> คักเนาะเก๋ แซ่บคัก แล้วมันกินขี้มือเจ้าของพี่น้องเอ้ย เกลือไม่ต้อง เค็ม เค็มแต่ดี มีมิตรไมตรีต่อแข้ว อันนี้เราจะไม่ทำให้มันกรอบมากนะ เพราะว่าแข้วคนบ้านเราไม่ค่อยดี แต่มันก็จะกรอบๆอร่อยอะค่ะทุกคนค่ะ บอกเลยว่าแซ่บ เฮ็ดหยังก็แซ่บละเก๋เอ้ย เฮ็ดเองกินเองอะ <laughs> ตอนนี้ก็โดนแค่ขัง ก็ขังฉันเถอะ ก็ขังไป ขังตัว อย่าขังหัวใจดีกว่า <laughs> จักไข่ อ่ะ ครบแล้ว 2 4 6 8 10 11 โอเค 11 ก้อน เดี๋ยวเราจะ <laughs> สรุปแล้วจะได้กินไหม มัวแต่เล่น นะคะ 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 โอเคนะคะ พี่น้องจ๋า รักนะ จุบุ จุบุ สุขกายสบายใจ สุหมู่สุคนบ่ค่ะ พี่น้องจ๋า หมู่เจ้าอยู่จังใดเป็นจังใด อยู่ดีสบาย อยู่แดงมีฮีบ่พี่ค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงบ่จ้า เกก็สบายดี ปกติทุกอย่างค่ะ ยกเว้นสมอง บ่ค่อยปกติปานใด อยู่ได้ไปเป็นอยู่ค่ะ เพราะเดี๋ยวหัวเดี๋ยวม่วนเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณ FC หลายๆเด้อค่ะเด้อ ทั้ง FC ใหม่ FC เก่า น่ารัก น่ารัก คึดฮอดแต่กอดบ่ได้เด้อพี่น้อง อิหยังคึดฮอดแต่กอดบ่ได้ ทบทวนคำถามอย่างใด ร้องบ่ได้ล่ะ เจ้าในแค่นั้นล่ะ คือเป็นคนที่ร้องเพลงบ่เคยจบจักเทื่อพี่น้อง เดี๋ยวเขาล้อขนมกันเนาะเก็บขอบไปเด้เก็บขอบเอา ดีวะ ไปค่ะ เดี๋ยวเขาไปขั้นตอนต่อไปนะจ๊ะเนาะ แล้วพอได้เปิดผ้าม่านกั้ง ผ้าม่านกั้งแม่นอีหยัง <laughs> เพ้อเวอร์ มาค่ะพี่น้อง จับใส่กัน แล้วก็นี่นะคะ แล้วก็บีบีนะคะ ตีตีออกอย่างนี้นะคะ อันนี้ชั้นนอกนะคะ อันนี้ชั้นในนะคะ แล้วก็เอาใส่กันค่ะ แล้วเราก็ห่อปุ้มลุ่มปุ้มลุ่มนะคะ นี่ค่ะ ใส่กันแบบนี้นะคะ เอามันกอดกันนะพี่น้อง ให้หุ่มๆด้วยจ้าเด้อ กอดกันไว้ ฮักกันไว้คือข้าวเหนียวปั้นแก่น อย่าได้เทแปลกไม้คือน้ำถืกข้าวเหนียว อันนี้ก็ห่อกันแล้วก็วางเป๊ะไว้นะเจ้าค่ะ แล้วอันต่อไปค่ะ เราก็ปิเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเกสีห่อให้มันแล้วเด้อพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งอันต่อไปนะคะนะ ตอนวิธีการ อันนี้เดี๋ยวแป้งใส่กันแล้วนะ แล้วก็มาคลึงค่ะ อุปกรณ์ก็แล้วแต่ใครสะดวกนะคะ <laughs> ไม่จำเป็นว่าอะไรมันต้องมีพร้อมทุกอย่างพี่น้อง อันนี้เทียบที่มันใช้ได้นะ ใช้ได้อย่างนี้เราก็เอาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใช้แก้วได้ ใครมีที่คลึงก็คลึงไปนะคะ อันนี้แม่เก๋สะดวกแบบนี้ค่ะ เพราะแม่เก๋ไม่มีไม้คลึงกับเขา แม่เก๋ก็ใช้แก้วอย่างนี้เลย ตอนนี้ไม่ต้องไปเรียกร้องหาอย่างละพี่น้อง อยู่ให้รอดปลอดภัยก็พอแล้ว อยากกินอะไรกินค่ะ อย่าขาลีลา อย่าขายากขาเครียดให้กัน ฮักกันฟ้าวบอก ตายแล้วบ่ได้บอกฮักกันเด้อพี่น้อง แล้วเราก็กลิ้งเข้ามา อันนี้รอบแรกนะคะ ต่อค่ะ ต่อไปรอบสองนะคะ รอบแรก ต่อไปรอบสองนะเจ้าค่ะ ไม่ยากเลย มันไม่ยากเลย บ่ยาก บ่ยากดอก เฮ็ดมันยากก็ยากชีวิตอ่ะ เฮ็ดมันง่ายก็ง่าย ยากปานใดเฮาก็อย่ายากกัน อันนี้แสดงว่ากินแต่แป้งแห้ง ม้วนค่ะ โอ้ พี่น้อง แล้วก็ม้วนค่ะ เบิ่งทรงแป้งสิแห้งจักหน่อย ตอกพี่น้อง สไตล์เก๋ ตอกค่ะ แบ่งสามนะพี่น้องเด้อ แบบนี้ เห็นไหมคะ ลายมัน ถ้าเราอยากได้ลายงาม เราก็วางเอียงๆ สิเด้อพี่น้อง เราก็เอาลงไป เราเอามือก่อนก็ได้ มือลงไป บีบลงไป ช่วงแป้งสิแห้ง ฝาปิด ได้แล้วเราก็เอาลงไปเลยใส่ แล้วเราก็ปิดให้สนิทนะคะ ถ้าแป้งแห้งไปแล้วก็ใช้น้ำแตะๆ ได้นะคะทุกคน ขั้นตอนนี้บอกเลยนะคะทุกคน ถ้าแป้งแห้งนี้คือจับกีบไม่ได้นะคะ <laughs> เก๋ก็เลยเป็นคนแบบหลายสไตล์ บอกเลยว่าหลายสไตล์ เพราะว่า อยากกินแบบยาว อยากกินแบบยาวใช่ไหม ฉันก็ทำแบบยาว อยากกินแบบอันจิ๋วเล็ก ก็ทำอันเล็ก ถ้าทำแบบอันใหญ่ นี่เต็มปากเต็มคำ แล้วแต่สะดวก ถ้าอันไหนมันจับกีบไม่ได้เดี๋ยวก็ปล่อย เดี๋ยวทอด ถ้าทอดแล้วเดี๋ยวมันอร่อยเองค่ะทุกคนค่ะ บอกเลยว่าสะดวกใครสะดวกมันนะคะ แต่ถ้าทำขายต้องทำดีๆ นะคะทุกคน อันนี้คือเราทำกินเล่นนะคะ ทำกิน เข้าใจไหม ฉันทำกิน อย่ามาถามซื้อนะ ไม่ขายนะ เพราะว่าไม่มีเวลา งานไม่อยากไปซื้อเนาะ เราก็เอาแบบนี้แหละค่ะ ทำเอง บ่แซ่บให้มันรู้ไปติล่ะ ของก็ดีจริงๆ อะ <laughs> เดี๋ยวรอทอดนะคะทุกคน เดี๋ยวรอทอด เดี๋ยวมากินด้วยกันนะคะ นะเจ้าค่ะ มาค่ะ ได้เวลาทอดแล้ว เก๋ทำชิ้นใหญ่มากเลย เก๋ปวดหลังเก๋ไม่ไหวแล้ว เก๋ก็เลยเอาชิ้นอย่างนี้เลย สะใจค่ะพี่น้องจ๋า โอ้โห แซ่บคือเก่า <laughs> คักเนาะ เบ้ย อูดหลูดอยู่พี่น้อง เฮ็ดอูดหลูดอยู่ ปานบั้งไฟ ระวังมันไหม้เด้อพี่น้องเด้อ ยามทอดเด้อ เฮาก็พลิกมันไปจั่งซี้ล่ะค่ะ แต่มันสิไปไหม้อยู่ก้นหม้อเด้อค่ะพี่น้อง เก๋เฮ็ดอันใหญ่หลายพวกเนี้ย มันเป็นตาแซ่บ ตาแซ่บ แต่มันแซ่บอีหลีพี่น้อง เพราะเราทอดไปแล้วยกหนึ่ง เรากินไปแล้ว เราก็มาทอดให้พี่น้องเบิ่งนะคะ มาเด้อค่ะ มากินนำกันเด้อค่ะ กะหรี่ปั๊บง่ายๆ สไตล์เก๋ ถ้าทำขายก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งนะคะ ถ้าทำกินก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่ง <laughs> มาค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กะหรี่ปั๊บโดยเก๋เอง ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ มาค่ะ ทานอร่อยๆ ด้วยกันค่ะ